สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อนจดจัดตั้งบริษัททำยังไงให้เป็นค่าใช้จ่ายในฝั่งของบริษัทได้นะคะ อีกเคสหนึ่งค่ะ เรื่องของตัวค่าผู้รับเหมาตกแต่งนะคะ ในเคสนี้ค่ะ พี่เก่งดูเอกสารแล้วเนี่ยก็มีการจ่ายค่าออกแบบ ค่าตกแต่งภายในนะคะ ค่าเรื่องของการทำออฟฟิศใหม่เนี่ยนะคะ ก็ใช้เงินอยู่ประมาณทั้งหมดประมาณเกือบเกือบสามล้านบาท แล้วก็มีการจ่ายค่าประจำต่างๆไปนะคะ ในช่วงของเดือนเก้าแล้วก็เดือนสิบด้วยทีนี้พอมาดูเรื่องของเอกสารค่ะ ปรากฏว่าผู้รับเหมาเองก็เราจ้างเขาเป็นรูปบริษัทนะคะทำให้ทางฝั่งบริษัทผู้รับเหมานะคะเขามีการออกไปแจ้งหนี้เป็นงวดงวดตามสัญญานะคะ ก็มีทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม มีทั้งหักค่าใช้จ่ายด้วย ทีนี้พอไปดูตัวเลขที่กรรมการได้มีการสำรองไปก่อนเนี่ยนะคะ ก่อนที่จดจัดตั้งบริษัทเสร็จ ตรงนี้ค่ะพี่เก่งก็ได้มาไล่ sequence ของแต่ละวันที่ดูนะคะ ก็มีการจ่ายออกไปทั้งสองสามงวดแล้ว ทีนี้พี่เก่งขอแบ่งเป็นแต่ละ step นะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนมีภาษีทั้งมูลค่าเพิ่มและหักค่าใช้จ่ายมาเกี่ยวข้องยังไงบ้างนะคะ เคสแรกค่ะ ลูกค้ามีการจ่ายไปช่วงเดือนเก้าหนึ่งงวดนะคะ สมมติตัวเลข หนึ่งแสน บาท พี่เก่งยกตัวเลขง่ายๆ ทีนี้ หนึ่งแสน บาทนะคะ วันที่เราจะไม่จดเป็นรูปบริษัท หนึ่งแสน บาทที่กรรมการมีการสำรองไปนะคะ ตรงนี้ให้เก็บหลักฐานไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบันทึกบัญชีตอนที่เราจดจัดตั้งบริษัทเสร็จแล้ว เคสนี้นะคะ มันเป็นหลักฐานที่สามารถที่จะมาลงบันทึกบัญชีเป็นเรื่องของค่าตกแต่งอาคารได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบริษัท แต่ว่าเรื่องของภาษีซื้อที่ทางผู้รับเหมาบวกเข้ามาให้เรานะคะ ภาษีซื้อเราจ่ายไปเนี่ย อันนี้จะต้องลงเป็นต้นทุนของทรัพย์สินทั้งก้อนไม่สามารถขอคืนภาษีได้นะคะ ทีนี้เรื่องตัวหักค่าใช้จ่ายก็เช่นเดียวกันค่ะ กรณีที่ผู้รับเหมาเขาทำตัวเลขออกมาให้เราเป็นตัวเลขที่เงินแสนหนึ่งนะคะ บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการหักค่าใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ แล้วเราก็โอนเงินหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายไปแล้ว ตัวนี้ค่ะในเคสที่เรามีการจ่ายก่อนที่จะจดจัดตั้งบริษัทเสร็จ เราจะต้องมีการโอนเงินคืนผู้รับเหมานะคะ ในส่วนของตัว สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราหักเอาไว้ เนื่องจากว่าวันที่เราโอนเงินงวดแรกวันตอนช่วงเดือนเก้านะคะ เรายังไม่มีเรื่องของความเป็นนิติบุคคลเกิดขึ้น เราไม่มีหน้าที่หักค่าใช้จ่ายใครนะคะ ทีนี้พอเราตัวเลขที่เราโอนให้ผู้รับเหมารอบแรกค่ะ หักค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นไปแล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่ในการโอนเงินคืนผู้รับเหมานะคะ เคสนี้ก็จะมีความซับซ้อนในเรื่องของตัวทั้ง VAT แล้วก็แล้วก็ตัวหักค่าใช้จ่ายนิดนึงค่ะ พอมา step ที่สองค่ะ จ่ายงวดที่สองก็มาจ่ายในช่วงของที่จดทะเบียนจัดตั้งเสร็จแล้วนะคะ คือหลังจากวันที่สองเดือนสิบ เคสเนี่ยค่ะ ผู้รับเหมาก็มีการเรียกเก็บ VAT เรามา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการหักค่าใช้จ่ายเสมือนว่าเราหักค่าใช้จ่ายเขาด้วยนะคะ ก็เป็นตัวเลข หนึ่งแสน บาท สมมุตินะคะเป็น หนึ่งแสน บาท บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายไปด้วย เราก็จ่ายให้ผู้รับเหมาไปที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน บาทนะคะ ทีนี้ค่ะเคสนี้ความเป็นนิติบุคคลเราเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเรายังจด VAT ยังไม่เสร็จนะคะ เนื่องจากว่าเราจด VAT เสร็จวันที่ ยี่สิบ เดือนสิบ ทีนี้ในช่วงของ step ตรงนี้ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะคะ เอาเอาเอกสารมาบันทึกบัญชีเป็นทรัพย์สินของบริษัทได้ แต่ว่าในเรื่องของตัว VAT ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้จดเข้า VAT แบบสมบูรณ์แบบ ตัว VAT ที่ทางผู้รับเหมาเรียกเก็บเราก็ต้องบวกเป็นรายการทรัพย์สินไว้นะคะ ไม่สามารถไปเคลม VAT ซื้อได้ แล้วก็ตัวหักค่าใช้จ่ายที่เรามีการหักผู้รับเหมาไว้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะเราก็ต้องทำเรื่องของหักค่าใช้จ่ายเพื่อนำส่งสรรพากรเพราะว่า step เนี้ยค่ะเราเป็นความเป็นนิติบุคคลเราเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการทำเรื่องใบหนังสือรับรองหักค่าใช้จ่ายให้ผู้รับเหมานะคะ แล้วก็ตัวเงินนะคะที่เราหักไว้แล้วเราก็นำส่งให้กับสรรพากรโดยการทำแบบของดห้าสามเราก็ยื่นนำส่งให้เรียบร้อยนะคะ เคสนี้ก็จะมีเรื่องของค่าเบี้ยปรับหนึ่งเดือนด้วยค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้นำส่งภาษีภายในเดือนสิบเอ็ดนะคะ ค่ะ step ถัดมาค่ะในงวดที่มีการจ่ายผู้รับเหมาหลังจากวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมมาแล้วนะคะเราจดเข้า VAT เรียบร้อยแล้ว เอกสารที่ผู้รับเหมาเขาส่งมาให้เรานะคะเขาบวก VAT เรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัว VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ค่ะเราสามารถที่จะไปเคลมกับภาษีขายในอนาคตได้นะคะ ในตัวของตัวภาษีให้จ่ายให้เราหักค่าใช้จ่ายเอาไว้แล้วนะคะ เราก็ทำแบบของดห้าสามแล้วก็นำส่งสรรพากรในเดือนถัดไปนะคะ ซึ่งเดือนนี้เราก็มีเบี้ยปรับหนึ่งเดือนเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าเกินระยะเวลาแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะพี่เก่งก็ขอสรุปอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าเหตุการณ์มันมีหลายเหตุการณ์มีวันที่หลายวันที่นะคะ ในเรื่องของตรงนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่ทั้งเรื่องค่าเช่า ค่าเงินประกันค่าเช่า หรือแม้กระทั่งพวกค่าตกแต่งค่าออกแบบต่างๆ ที่เรามีการจ่ายไปก่อนที่เราจะมีความเป็นนิติบุคคลเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเรายังจดบริษัทไม่เสร็จแล้วเรามีค่าใช้จ่ายพวกนี้เกิดขึ้นก่อนนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ในเรื่องของการบันทึกทรัพย์สินค่ะ สามารถเป็นค่าใช้จ่ายเป็นทรัพย์สินของบริษัทได้นะคะ เนื่องจากเป็นค่าใช้จ่ายที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเรา แต่เราก็ต้องเตรียมเอกสารให้สมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสลิปโอนเงินให้ผู้รับเหมานะคะ ถึงแม้ว่ากรรมการสำรองจ่ายก็สามารถเป็นค่าใช้จ่ายได้ค่ะ สอง สัญญาเช่านะคะ หรือสัญญางานตกแต่ง สัญญาการออกแบบ แล้วก็เรื่องของตัวบัตรประชาชนต่างๆ พวกนี้เราก็ต้องเก็บหลักฐานเพื่อเอาให้นักบัญชีบันทึกบัญชีนะคะ เหตุการณ์นะคะ เท่าที่พี่เก่งเล่าให้เราฟังพวกเราก็คงจะฟังแล้วก็สับสนนะคะ เนื่องจากมันมีเรื่องของเอกสาร มี sequence ของแต่ละเรื่องแต่ละราวที่มันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมาก พี่เก่งอยากแนะนำพวกเราอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเราจะจดจัดตั้งเป็นรูปบริษัททำธุรกิจนะคะ เรายิ่งมีผู้ถือหุ้นที่เป็นเพื่อนฝูงกัน หรือว่ามีคนมาร่วมงานกับเราเยอะๆด้วยนะคะ เรื่องงานเอกสารเรื่องความละเอียดในเรื่องของภาษีต่างๆนะคะ เราก็ควรจะมีนักบัญชีค่ะ ที่คอยแนะนำให้เราทำให้ถูกนะคะ เพราะจะเห็นว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่เก่งเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ พอเอกสารเราทำไม่ถูกหรือว่าเราทำเลทเกินไปนะคะ ก็มีทั้งค่าปรับแบบภาษีที่ต้องจ่าย มีทั้งเงินเพิ่มที่ต้องจ่ายให้สรรพากรนะคะ รวมถึงต้องมีการแก้เอกสารต้องไปตามเอกสารกันเยอะแยะวุ่นวาย ต้องมีให้ทางผู้เช่าคืนเงินให้เราเพื่อเอาไปจ่ายภาษีสรรพากร หรือว่าให้ผู้รับเหมาทำเอกสารอะไรให้ถูกต้องนะคะ พวกนี้ค่ะถ้าเรามีการเตรียมความพร้อม หรือว่าจ้างนักบัญชีมาเป็น consult ให้เรานะคะ ก็จะทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆนะคะมันมีคนแนะนำแล้วก็ทำให้ถูกต้องไม่ต้องมาแก้ไขปัญหากันแบบนี้นะคะ ซึ่งวันที่เก่งเข้าไปอธิบายให้ลูกค้าแล้วก็แก้ปัญหาให้ลูกค้านะคะ น้องให้เป็นกรรมการนะคะ รวมถึงตัวน้องบัญชีที่มาช่วยดูเอกสารนะคะ ก็ปวดหัวกันเลยนะคะ เพราะว่าต้องแก้กันหลายเรื่อง แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องทำนะคะ ทีนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าน้องๆที่จะเริ่มทำธุรกิจอยากให้มองเรื่องนี้เป็นความสำคัญเรื่องแรกๆนะคะ ในการที่จะเดินเรื่องงานเอกสารแล้วก็งานภาษีให้ถูกต้องค่ะ ก็ในส่วนของตัวบริการของพี่เก่งนะคะพี่เก่งก็มีบริการในเรื่องของจดจัดตั้งบริษัทนะคะทั้งแบบออฟไลน์ก็คือแบบกระดาษแล้วก็แบบออนไลน์ด้วยนะคะมีเรื่องของการจดเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจดเข้าประกันสังคมเรื่องของงานทำบัญชีงานสอบบัญชีรวมถึงเรื่องของงานวางแผนแล้วก็งานที่ปรึกษาด้วยนะคะก็สามารถจะติดต่อเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดแล้วก็เบอร์ติดต่อทางเว็บไซต์ได้เลยนะคะก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะพี่เก่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่เก่งในการทำคลิปดีๆถัดไปด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ